น้ำตาลน้ำตาล ตั้งแต่เกิดมากูบ่เคยใส่บาตรจักเที่ยมื้อนี้มึงพากูใส่บาตรแหน่เด้อ แล้วเทื่อเกิดมาชาติหน้ากูสิได้ขี้ร้าย
อืม
เพราะว่าชาตินี้กูงามมามากพอแล้ว
โอ้ยหมู่ฝ่ายกูชาติที่แล้วใส่บาตรอยู่ทิเบตติค่าจั่งได้งามปานนี้
แน่นอนอยู่แล้วล่ะ น้ำตาลก็ต้องมีความพยายามสวยบ้าง เพื่อน้ำตาลสิได้เกิดมาสวยคือฝ้าย
บ่ล่ะ สังเกตจากเงาหน้ามึงแล้วนี่ชาติหน้าคือสิผู้งามคือเก่านี่ล่ะ
แน่นอน
เออมึง
ฮะ
กูปวดท้องว่ะ พามานี่ มึงใส่บาตรก่อนกูเลยเด้อ
เอาก็ยังว่าใส่บาตรบ่เป็น
มึงฟังกูขั้นแรก มึงก็ใส่ดอกไม้ใส่ข้าวใส่กับข้าวใส่แตงโมส่ำนี้ล่ะบ่ยากดอก
เออเออ
เออมึง
ฮะ
อย่าลืมถอดเกิบใส่บาตรนำ
เออ ได้ได้ นิมนต์จ้ะหลวงพี่ อีน้ำตาลมันบอกว่าให้ถอดเกิบใส่บาตร
มันแม่นจั่งซั้นแล้ว เกิบใส่บาตรบ่ได้
เอาติค่ะ
เอาดอกไม้ใส่ก่อน แล้วก็จกข้าวใส่
ค่ะ
แล้วก็แนวกิน แล้วก็บักโม
ค่ะ ใส่ก่อน
บักโมหน่วยใหญ่เนาะ
ค่ะ หน่วยใหญ่ใหญ่ เอ้าหลวงพี่บ่ให้พรบ่จ้า
หลวงพี่เพิ่นเพิ่งบวชมาใหม่ใหม่ เบิ่งทรงคือสิตื่นบักโมใหญ่นี่ล่ะ คันอยากได้พรหลับตา อ่ะ พร แบ่งแบ่งกันใช้
พร โอ้เจ้าพ่อหลวงพี่เพิ่นหน้าขาวแล้วเนาะ